สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันศุกร์ที่ 27 นะครับศุกร์หรรษาเนาะนะครับปกติวันศุกร์ก็หรรษาอยู่แล้ววันนี้มีข่าวแรงๆอีกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับในส่วนของตัวปฏิทินเศรษฐกิจนะครับว่าวันนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจนะครับข่าวหลักของวันนี้เลยนะครับที่นักลงทุนหลายๆคนนะครับในตลาดใหญ่เนาะเขาจับตามองก็คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่หมีขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อนนะครับคือในส่วนของตัวเลขของ PCE นะครับ Core PCE นะครับตัวนี้ก็คือในส่วนของตัวค่าใช้จ่าย ดัชนีค่าใช้จ่ายผู้บริโภคส่วนบุคคลนะครับตัวนี้มีผลนะครับแล้วก็ personal income กับ personal spending นะครับตัวนี้มีผลต่อการตัดสินใจในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอย่างแน่นอนนะครับซึ่งอย่างที่บอกเรากันเมื่อวานจำได้ไหมครับว่าตัวเลข GDP นั้นเป็นในส่วนของอะไรครับเป็นในส่วนของการที่เรามองการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและที่สำคัญมันจะเป็นการที่นักลงทุนนั้นพาเล่นเนาะนะครับเดี๋ยวพี่หมีพาย้อนกลับไปดูตัวเลข GDP เมื่อวานนิดนึงนะครับว่าตัวเลข GDP ออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปนะครับในส่วนตัวเลข GDP เมื่อวานนะครับในส่วนของตัวเลข GDP เมื่อวานครับที่ออกมานะครับปรากฏว่าในส่วนของตัว GDP ที่คาดการณ์นะครับดีกว่า นะครับดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเราเห็นตัวเลข GDP ที่ออกมาเนาะนะครับ 4.9 ครับคาดการณ์ 4.5 นะครับนั่นบ่งบอกว่าอะไรครับนั่นบ่งบอกว่าเศรษฐกิจขยายตัวขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของตัวไตรมาสที่2นะครับ GDP อยู่ที่ 2.1 นะครับซึ่งตลาดตีความว่าไงครับตีความว่าเฮ้ย อย่างเงี้ยเฟดสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้นะเพราะเศรษฐกิจเกิดการขยายตัวอยู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนตีความและอย่างที่เราไลฟ์ทอล์กกันเมื่อวานในกลุ่มไลน์ตอนเย็นเนาะพี่หมีบอกว่าระวังนะครับถ้ามันจะเป็น PSL ระวังมันจะลงไม่สุดนะครับให้เราระวังแนวรับแนวรับและก็ trend line เอาไว้นะครับสุดท้ายลงมาครับติด trend line ไม่ผ่านจบเป็น pin กลับขึ้นไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในหน้าเทคนิคนะครับผม คราวนี้เรามามองกันต่อครับในส่วนของตัวข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับเมื่อเช้ามี breaking news ขึ้นมานะครับมี breaking news ของตัว CNBC ขึ้นมานะครับเขาก็ breaking news เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับในส่วนของตัวสงครามครับเขาบอกว่าอัปเดตในส่วนของข่าวสงครามนะครับอิสราเอลกับฮามาสนะครับได้รับการสนับสนุนการโจมตีจากสหรัฐอเมริกานะครับรวมถึง9ประเทศนั้น ออกมาประณามในส่วนของอิสราเอลในการเข้าโจมตีฉนวนกาซาเนาะนะครับข่าวก็บอกว่าสหรัฐนั้นได้เข้าโจมตีนะครับ กับทหารซีเรียนะครับทางตอนเหนือตามคำสั่งของโจไบเดนนะครับซึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในการประชุมก่อนหน้านั้นนะครับในส่วนของอาหรับอิมิเรตส์จอร์แดนนะครับกาตาร์คูเวตซาอุโอมานอียิปต์และโมร็อกโกนั้นได้ออกโมร็อกโกได้ออกมาประณามนะครับการ โจมตีในฉนวนกาซาของอิสราเอลว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะในการโจมตีเนี่ยคุณโจมตีในส่วนของพลเรือนมากกว่าหวังผลทางการทหารนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาออกมาพูดกันนะครับก็เป็น breaking news ของตอนเช้าในวันนี้เนาะนะครับในส่วนของตัวเมื่อคืนนะครับ ทาง CNBC ก็พาดหัวครับผมความเสี่ยงทางด้าน อันนี้ครับ Middle East นะครับ Safe Haven ความเสี่ยงทางด้านตะวันออกกลางนั้นส่งผลช่วยราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาหลังจากข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแข็งแกร่งนะครับทองคำนะครับปรับตัวสูงขึ้นนะครับสร้าง higher high เนาะในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับในส่วนของตัวสินทรัพย์ที่เป็น safe haven นะครับแต่สุดท้ายแล้วเป็นไงครับเกิดลักษณะของการ ข้อมูลในส่วนของตัวเศรษฐกิจขึ้นมานั้นก็ยังไม่สามารถทำให้ทองคำนั้น ปรับตัวลงไปได้นะครับต่อถึงแม้กระทั่งตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาที่ GDP เมื่อวานนะครับจะแข็งแรงก็ตามนะครับซึ่งถ้าเรามามองในส่วนของตัวนี้จุดที่เขามองกันครับเขามองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นนะครับเติบโตเร็วขึ้นนะครับในส่วน มากกว่าไตรมาสที่2เกินคาดการเอาไว้นะครับซึ่งในส่วนของการจ้างงานนะครับก็มีลักษณะของการแข็งแรงนะครับในส่วนของตัว เอ็ดเวิร์ดโมย่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาแปลกใจนะครับเขาแปลกใจมากเลยนะครับว่าในส่วนของตัวเลขการจ้างตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจที่ออกมาแข็งแรงแต่ทองคำกลับไม่ได้เกิดการปรับตัวเลยเนื่องจากความกังวลในส่วนของตัวสงครามตะวันออกกลางนะครับแต่วันนี้แหละจะเป็นหนึ่งตัวเลขที่มีความสำคัญนะครับก็คือในส่วนของตัวเลข PCE นั่นเองเนาะนะครับคราวนี้เรามามองทางด้านเทคนิคกันครับถ้าเราสังเกตจากกราฟนะครับเมื่อวานเทรนตัวนี้นะครับ trend line เส้นนี้นะครับพี่หมีขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่งนะ พอดีซูมมันเปลี่ยน user interface ใหม่นะครับเปลี่ยน UI ใหม่หน้าตามันแปลกๆนะครับอ่ะ trend line ถ้าเราจะเห็นนะครับกราฟมีการทำอะไรครับกราฟมีลักษณะของการสร้าง higher low ขึ้นสร้าง higher low ขึ้นนะครับสร้าง higher low ขึ้นนะครับจากที่แต่ก่อนนั้นนะครับในลักษณะของเทรนนั้นเป็นลักษณะของตัวเทรนขาลงเห็นไหมครับเป็นเทรนขาลงเสร็จนะครับราคานะครับสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับสร้าง higher low ขึ้นมานะครับก่อนกลับขึ้นไปทดสอบ ในโซนบริเวณที่เป็นโซน sideway ก่อนที่จะเกิดการ breakout กลับไปได้ก็เป็นการทำลายเทรนขาลงนะครับถ้าเรามองบางคนถามพี่หมีตกลงกราฟมันเป็นเทรนขาขึ้นหรือเป็นเทรนขาลงถ้าเรามองแบบนี้ครับใน time frame ใหญ่ ในส่วนของตัว time frame day นะครับยังเป็นในลักษณะของเทรนที่มีแรงซื้ออยู่นะครับในส่วนของตัว time frame H4 ครับเป็นลักษณะของการ sideway นะครับในส่วนของตัว H1 ครับเป็นเทรนย่อยที่เกิดขึ้นจากตัว H4 นะครับก็คือมีการสวิงขึ้นสวิงลงแบบนี้นะครับการอ่านจาก time frame ใหญ่มาหา time frame เล็กแบบนี้เนาะเราเรียกว่าในส่วนของตัว top down analysis นะครับจากที่เราได้ live talk ไปเมื่อเช้ากันนะครับและการสร้างความสัมพันธ์ในการหากรอบการเล่นแบบนี้นะครับเราเรียกว่า multi time frame นะครับจากเมื่อวานครับกราฟขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 1992 นะครับ 1992 มีคน inbox ถามพี่หมีพี่หมีเอา 1992 มาจากไหนครับมาจากตัวนี้ครับหลังจากที่เขาเกิดเป็นลักษณะของตัว pin sell ลงมานะครับใน time frame H1 เนาะตัวนี้เป็นจุดที่กราฟกลับขึ้นไป retest และเกิดการปรับตัวกลับลงมานะครับบริเวณ 1992 1997 จึงใช้เป็นโซนแนวต้านได้นะครับพอกราฟลงมาถึงตรงนี้ครับเมื่อวานนะครับ จบเป็นในลักษณะของ PA sell นะครับ PA sell เสร็จเนาะนะครับ3แท่งตัวนี้นะครับเป็น PA sell และเป็น PA sell ที่อยู่โซนบริเวณรับย่อยนะครับกราฟย่อขึ้นไปครับเด้งกลับลงมานะครับระหว่างนั้นพี่หมีบอกว่า H1 เรายังไม่ซนนะครับ H1 PA sell H4 PA sell ไม่แข็งแรง PA sell ไม่แข็งแรงคืออะไรเดี๋ยวพี่หมีพาไปดูใน H4 นะครับพอกราฟลงมาถึงครับไปโซนบริเวณเส้น EMA นะครับมาไม่ถึง 10D ด้วยนะครับจบเป็น pin ครับกราฟกลับตัวกลับขึ้นไปเลยนะครับถ้าเราสังเกตนะครับในอดีตที่ผ่านมาในอดีตที่เนี่ยไม่ได้ในอดีตที่ไกลเลยนะครับในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวพี่หมีขออนุญาตลบก่อนนะครับ ลบก่อนนะถ้าเราดูราคาที่เกิดขึ้นนะครับพฤติกรรมของราคาเห็นไหมครับปรับตัวลง จบ pin reject กลับขึ้นไปทำ frame day ปรับตัวลงครับ จบ pin ครับ reject กลับขึ้นไป time frame day นะครับ ปรับตัวลงครับจบ pin ครับ reject กลับขึ้นไปตาม time frame day นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาเกิดขึ้นนะครับถ้าเรามองในลักษณะของตัว channel line ที่เกิดขึ้นในกลุ่มเส้นนี้เนาะนะครับเป็น channel line ที่เกิดขึ้นนะครับกราฟนะครับสร้างเป็นในลักษณะของตัว up trend ขึ้นมาอยู่นะครับจุดนี้เป็นจุดที่เราเฝ้าระวังนะครับว่ากราฟเนี่ยจะสามารถ break out ได้หรือเปล่านะครับมาโอเค trade setup เมื่อวานจบแล้วนะครับเรามาดูในลักษณะของตัวแผนการเทรดกันนะครับมาดูลักษณะของแผนการเทรดกันวันนี้ว่าแผนการเทรดเป็นยังไงนะครับกลับมาดูในส่วนของตัว time frame day ครับหลังจากที่แท่งนี้เนาะนะครับจบเป็นในลักษณะของตัว pin buy นะครับแท่งนี้เสริมแรง buy เมื่อวานก็จบเมื่อวานก็กลายเป็นเสริมแรง buy เป็นลักษณะของ pin นะครับถ้าเรามองกรอบแบบนี้นะครับพี่หมีมองกรอบโซนบริเวณนี้ครับ มองกรอบโซนบริเวณนี้ นะครับพี่หมีขอใช้บริเวณประมาณ 2,000 เนาะ นะครับกับโซนบริเวณ 1953 นะครับอันนี้คือกรอบของ time frame day นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเรามองโซนบริเวณนี้กรอบในลักษณะแบบนี้เรามองเป็นลักษณะของการ sideway ได้นะครับจะสังเกตไหมครับว่าเขาขึ้นมาเสร็จ นะครับขึ้นมาเสร็จลงมาทดสอบเสร็จครับ Sideway อยู่ในกรอบยังไม่สามารถ breakout ลงไปได้นะครับ อันนี้คือในลักษณะของตัว time frame day แต่ถ้าอ่านในส่วนของตัว EMA เองกราฟมีแรง buy นะครับ Momentum Indicator เองยังคงสนับสนุนแรง buy อยู่นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวทิศทาง time frame day ที่เกิดขึ้น อย่างที่บอกครับว่า เอ้ย มันสามารถ sell ได้ไหมนะครับ กราฟมันเล่นได้สองหน้าแหละครับ ทั้ง buy และ sell แต่แค่เราต้องหาเหตุผลในการเข้า buy และเข้า sell รวมถึงจุดเข้าที่ได้เปรียบแค่นั้นเองเนาะนะครับ มาโอเค อันนี้คือในส่วนของตัว time frame day นะครับ ถัดมาครับมาดูในส่วนของตัว time frame H4 นะครับ time frame H4 ถ้าเราย้อนดูเมื่อวานนะครับ สิ่งที่มีว่า PA ไม่แข็งแรง ถ้าเราดูนะครับ PA ที่เกิดขึ้นเมื่อวานตอน time frame H4 ตอน ทุ่มหนึ่งนะครับ แท่งนี้เห็นไหมครับ มอง 2 แท่งครับเป็น PA sell แต่ถ้ามอง 3 แท่งครับเป็น PA sell ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ พี่หมีเลยบอกว่าเป็น PA sell ที่ไม่แข็งแรงนะ สาเหตุที่ไม่แข็งแรงเพราะอะไร เพราะเรามองแค่ 2 แท่งว่ามันเป็น PA sell ถูกไหมครับ แต่ในส่วนของตัว Momentum Indicator นั้นยังคงสนับสนุนแรง buy อยู่นะครับ ดังนั้นเวลาที่เขากลับลงมาติด demand ติด supply ให้เราเฝ้าระวังเอาไว้นะครับอ่ะหลังจากที่เขาเป็น PA sell ครับ จบลงมาเสร็จนะครับ5ทุ่ม reject กลายเป็น pin buy นะครับ กลายเป็น pin buy ใต้แนวต้านพี่หมีก็บอกระวังนะครับโมเมนตัมมันจะมีแรง buy และแรงซื้ออยู่ ระวังกราฟ sideway ไม่ไปไหนเนาะเขาก็ sideway ไม่ได้ไปไหนนะครับ เดี๋ยวเรารอดูครับว่าในส่วนของตัว time frame H4 นั้นจะยืนเหนือ 1989 ได้หรือเปล่านะครับ เมื่อเช้าเตือนไปแล้วนะครับว่าถ้าไม่ผ่าน 1988 พิจารณากำไรก่อนนะครับสำหรับคนที่ buy ขึ้นมานะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame H4 นะครับ ลักษณะของ H4 ตอนนี้ถ้าเราดู Momentum Indicator นะครับ เริ่มเป็นลักษณะของการ sideway แล้วนะ ตอนนี้นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway แล้วนะครับ ของ time frame H4 นะ ถัดมาครับ เรามาดูกันในส่วนของตัว time frame H1 กัน ว่าทิศทาง time frame H1 เป็นอย่างไรนะครับ time frame H1 วันนี้นะครับอ่ะในลักษณะของตัว time frame H1 พี่หมีขอขยับเส้นเทรนนิดนึงนะ มันเบี้ยวนะครับ มันไม่ถึงเนาะอ่ะโอเค ใช้ตรงนี้ได้นะครับ ในลักษณะของตัว time frame H1 ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ time frame H1 จบเป็นในลักษณะของตัว PA buy ที่เกิดใต้แนวต้านนะครับ แนวต้าน 1 1909 1908 โดย1988 โดยประมาณนะครับ 1988 1989 นะครับ โซนบริเวณนี้ครับ เป็นกรอบในลักษณะของการ sideway ของ time frame H1 นะครับ กรอบนี้คือกรอบ sideway H1 นะ เดี๋ยวพี่หมีขีดกรอบให้ครับอ่ะโซนบริเวณนี้นะครับ เป็นลักษณะของโซนที่เป็นลักษณะของการ sideway นะครับ โซนบริเวณ โซนบริเวณ 1989 ครับ จนถึง 1982 นะครับ ตรงนี้ประมาณ 7,000 จุดนะครับ sideway H1 ครับ กราฟ breakout ได้มีโอกาสทดสอบ 92 กราฟ breakout drop ลงมาได้ครับ ระวังเส้น EMA กับ 10 line นะครับ ซึ่งถ้าเรามองจริงๆ ตรงนี้นะครับ เราสามารถวางรับย่อยได้นะครับ แนวรับย่อยได้เส้นนี้เนาะนะครับ เป็นแนวรับย่อยที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ว่ากราฟมีโอกาสลงมาทดสอบนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว Time Frame H1 นะครับ เป็นลักษณะของ PA buy ที่เกิดขึ้นใต้ต้านและกราฟยังคงอยู่ในกรอบ sideway อยู่นั่นเองนะครับ Time Frame H1 อ่ะคราวนี้เรามามองแผนการเทรดวันนี้ครับ เรามามองแผนการเทรดวันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวพี่หมีขอตีโซนบริเวณนี้ให้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวตีในตัวนี้ให้เลย ตีใน MT4 ให้เลยนะครับ พี่หมีจะตีในส่วนของตัว Order Block ให้ครับโซนบริเวณนี้ครับ เราสามารถมองเป็นลักษณะของตัว Order Block ได้ นะครับ จุดนี้นะ เป็นลักษณะของตัว Order Block ได้นะครับ Order Block หมายความว่ายังไง เป็นจุดที่กราฟมีโอกาส retest และไม่สามารถผ่านได้ครับ มีโอกาส retest และไม่สามารถผ่านได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามองกรอบอันนี้นะครับ ถ้ากราฟนะครับสามารถยืนเหนือได้นะครับ กราฟให้เรามองในมุมในลักษณะแบบนี้นะครับ ว่าถ้าเขาขึ้นไปไม่ผ่านเขามีโอกาสลงมาพักฐานครับ เมื่อลงมาพักฐานแล้วจุดที่เราจะเฝ้ารอครับ เราจะรอในลักษณะของตัว PA buy นะครับ PA buy กลับขึ้นไป นะครับ PA buy กลับขึ้นไปเนาะจุด TP ที่เรามองโซนบริเวณตรงไหนครับ มองโซนบริเวณตรงนี้ครับ 2,000 นะครับ มองแค่ตรงนี้เลยนะครับ 2,000 ก่อน นะครับ 2001 นะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันครับ เกิดเป็น PA buy ขึ้นมายืนเหนือได้ นะครับ เป็น PA buy ขึ้นมายืนเหนือได้ นะครับ PA buy ขึ้นมายืนเหนือได้นะครับ จุดที่เรามองกำไรครับ นะครับ 2013 จนถึง 2015 ครับ อันนี้คือจุดที่เรามองนะครับ แต่ นะครับ factor ที่ 2 ถ้าเป็นลักษณะของตัว PA sell แทนล่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับ สัมผัสโซนบริเวณนี้ไม่ผ่าน นะครับ ไม่ผ่าน 1997 นะครับแสดงว่าเขาขึ้นไป test high เดิมและไม่สามารถผ่านได้นะครับ ให้เรารอลักษณะของตัว PA sell sell กลับลงมาครับ sell กลับลงมา มอง TP นี่ครับ 1974 นะครับ 1974 นะครับ เดี๋ยวพี่มีขีด TP ให้นะ บริเวณ 1974 ครับ 1969 1962 นะครับ ยังมองอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้กราฟยังคง sideway อยู่ในกรอบของตัว time frame day นะครับ ยังไม่สามารถทำลายโครงสร้าง time frame H4 ได้เลย นั่นแสดงว่าตอนนี้กราฟเป็นลักษณะของตัวเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ถ้า sell ตรงนี้ให้เรามองก่อนนะครับว่าเป็นลักษณะของการ sell พักตัว แต่ถ้าในทางกลับกันพอถ้าตอนทุ่มหนึ่งนะครับเขาจบเป็นแท่งแดงที่กินลงมาแบบนี้ได้ นะครับ กินลงมาแบบนี้ได้ หน้าที่เราจะเล่นเราจะเปลี่ยนนะครับ กลายเป็นว่า 1992 เนี่ยเป็นจุดที่เรารอ PA sell แทนถูกไหมครับ และเราจะ sell กลับลงมานะครับ อันนี้คือจุดที่เราใช้มองในการแผนการเทรดในวันนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยเหมือนพี่หมีไร่ทอคุยกับพวกเราเมื่อเช้าเนาะนะครับ ให้เราบริหารพอร์ตให้ดีนะครับ บริหารพอร์ตให้ดีนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอเลยนะครับแต่ถ้าเรารู้จักในส่วนของการบริหารพอร์ตนะครับ วางแผนการเทรดนะครับ โอกาสที่คุณพอร์ตแตกจะน้อยมากนะครับ พี่หมีบอกได้เลยว่าน้อยมากๆนะครับ โอเคสำหรับบทวิเคราะห์กราฟวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ